สำหรับสายเที่ยวนะคะ หรือสายแคมปิ้งนะคะ ที่ต้องการตู้เย็นพกพาเอาไว้ใช้บนรถหรือบนบ้านนะคะ ให้นึกถึงเรานะคะ Alpicool จาก MORE ENERGY ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเองครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ MORE ENERGY นะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์มากมายเกี่ยวกับเรื่องของแคมปิ้งซึ่งวันนี้คุณนิ้งจะมาเล่าให้ฟัง ที่นี่มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ
ค่ะที่ร้านเรานะคะก็จะจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับแคมปิ้งอะค่ะซะส่วนใหญ่ก็จะมีทั้ง power station นะคะก็จะมี3แบรนด์เลยแบรนด์ จะมีซังสุบูเอติ EcoFlow ค่ะแล้วก็จะมีกระติกเก็บความเย็นด้วยค่ะแล้วก็จะมีเต็นท์ค่ะแล้วก็จะมีตู้เย็นพกพา Alpicool เนี่ยนะคะ
ครับอยากทราบว่าเรามีตู้เย็นพกพากี่รุ่นกี่แบบเด็กนะครับ
ตู้เย็นพกพาที่นี่นะคะจะแบ่งเป็น9ซีรีส์ด้วยกันค่ะแต่ละซีรีส์ก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันก็จะมีตั้งแต่
ครับ
C Series W Series D Series CX Series ENX Series TAW Series CR Series R Series ค่ะแล้วก็ ECX Series ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
เราจะมาเริ่มต้นที่ C Series กันก่อนเลยนะคะ C Series เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ C15 กันเลยค่ะ ตัว C15 นี้นะคะความจุจะอยู่ที่ 15 ลิตรค่ะ ถ้าลองวางขวดน้ำนะคะจะวางถ้าวางแนวตั้งจะปิดไม่ได้ต้องวางแนวนอนค่ะ
อืม เราก็จะแตกต่างกับตัวนี้นะครับแล้วก็มีจำนวนที่เยอะกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นตัว C20 นะคะ C20 นี่ก็คือความจุ 20 ลิตรค่ะก็ถ้า C20 จะวางได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยค่ะถ้าสมมติว่าวางแนวตั้งถ้าปิดฝาก็ปิดได้ค่ะ
อืม
ถัดมานะคะจะเป็น C30 ค่ะจากขนาดความจุ 30 ลิตรค่ะ
โหนี่ใส่ได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะความจุเยอะกว่าตัวนี้ประมาณ 10 ลิตรเลยค่ะ แล้วก็ C30 นะคะเขาก็จะมีไฟ LED ด้านในด้วยค่ะเวลาที่เราเปิดใช้งานตอนกลางคืนก็จะได้สะดวกด้วยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีจุกระบายน้ำด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นรุ่น W Series นะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น W38 ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะมีความพิเศษตรงคือเขาสามารถเปิดได้2ด้านแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ฝาแยกกันค่ะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผนังด้านในเขาจะเป็นอลูมิเนียมค่ะถ้าผนังด้านในเป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็จะมีน้ำแข็งเกาะน้อยมากๆค่ะ
อืมก็คือสองช่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าสามารถแบ่งเป็นพวกอาหารหรือว่าผักก็ได้ใช่ไหมครับกลิ่นจะได้ไม่ถึงกันใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นตู้นี้จริงๆแล้วนะคะช่องใหญ่เขาจะให้เป็นฟรีซส่วนช่องเล็กเขาจะเป็นแช่เย็นค่ะช่องเนี้ยช่องเล็กตรงเนี้ยอุณหภูมิเขาจะค่อยๆลดลงอิงจากช่องใหญ่เป็นหลักค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น CF Series นะคะ CF Series เนี่ยก็จะมีทั้ง CF 35 CF 45 CF 55 เลยค่ะ ก็รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเปิดด้านข้างตรงนี้ค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผนังเป็นอลูมิเนียมเช่นกันค่ะ
อืม
แบ่งโซนเป็น 2 ฝั่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ปรับอุณหภูมิได้ 1 ช่องคือตรงนี้เป็น freeze เป็นแช่เย็นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีไฟ LED ข้างในค่ะ
อ๋อก็จะมีส่วนพิเศษนะครับจุดเด่นตรงนี้นะครับ
สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น D Series นะคะ ซึ่งตัวที่โชว์ตัวนี้คือ D30 ค่ะ ความจุประมาณ 20 ลิตรค่ะ ตัวนี้นะคะความพิเศษก็คือโครงเขาจะเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เปิดเป็นแบบลิ้นชักแบบนี้ค่ะ เหมาะสำหรับรถแคมปิ้งมากๆค่ะ ที่ต้องการประหยัดพื้นที่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น CX Series ค่ะ ก็ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่มีที่จับลากตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีล้อลากตรงนี้ค่ะ
อ๋อคือเนื่องจากตู้เย็นเป็นตู้ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับก็เลยมีตัวแครี่ให้สำหรับลากสะดวกนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับพกพาได้สะดวกสำหรับใช้เดินทางนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้เลยจะความจุ 30 ลิตรนะคะ ส่วนสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็น ET Series ค่ะ ET Series เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ET 36 ET 50 ET 60 ค่ะ สำหรับด้านในนะคะ เราจะมาดูที่ด้านในกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีความพิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่มันเป็น 2 ช่องทำความเย็นค่ะ ช่องที่มีคอมเพรสเซอร์ตรงนี้ให้เป็น freeze ช่องที่มีไม่มีคอมเพรสเซอร์ตรงนี้นะคะ ที่มีรูระบายน้ำตรงนี้ เราจะให้เป็นช่องแช่เย็นค่ะ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ 2 ช่องแยกกันอย่างอิสระเลยค่ะ และความพิเศษมากกว่านั้นก็คือเราสามารถถอดแผ่นกั้นกลางตรงนี้ ยกออกมาอย่างนี้ได้ให้กลายเป็น 1 ช่องใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิให้ตู้เย็นเป็น 1 ช่องทำความเย็น แล้วก็ยังมีไฟ LED ตรงนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายตอนกลางคืนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัว ET Series เนี่ยเขาจะมีล้อลากด้วยค่ะ แล้วก็มีที่จับลากด้านข้างค่ะ ทั้งสองด้านเลย ซึ่งที่จับลากของ ET Series เนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมค่ะ แข็งแรงค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น TAW Series ค่ะ TAW Series เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ TAW 35 TAW 45 และ TAW 55 ค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ สีเขาค่ะ สีเขาจะเป็นสีออกคล้ายๆ สีครีม สีนูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มีสีนี้ค่ะ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเปิดได้สองฝั่งแบบนี้เช่นกันค่ะ ซึ่ง อุณหภูมิจะ ปรับแยกกันได้อิสระเลยค่ะ ช่องที่มีคอมเพรสเซอร์ช่องนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่อง freeze ช่องที่ไม่มีคอมเพรสเซอร์ตรงนี้จะเป็นช่องแช่เย็นธรรมดาค่ะ แล้วก็มีไฟ LED ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ความพิเศษมากๆของรุ่นนี้อีกก็คือเขาสามารถใส่แบตเตอรี่เสริมได้ค่ะ
อืม
แบตเตอรี่เสริมเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่เสริมจะอยู่ได้ 2-4 ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งอุณหภูมิของเราค่ะ แล้วก็เจ้ารุ่นนี้นะคะก็จะมีล้อลากที่ขนาดใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับไปใช้ในสถานที่ที่ขรุขระได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่จับลากเขาจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ สำหรับรุ่นถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นรุ่น R Series ค่ะ รุ่นที่เราโชว์อยู่ตอนนี้คือ R50 ค่ะ ความจุจะอยู่ที่ 50 ลิตรค่ะ เรามาดูที่ด้านในของตัวตู้เย็นกันเลยนะคะ ตู้เย็นตัวนี้พิเศษตรงที่เปิดได้ 2 ด้านเลย เปิดด้านนี้ค่ะ ก็จะมีแบ่งโซนเป็นคล้ายๆตู้เย็นบ้านเลยค่ะ เป็นฟรีซเป็นแช่เย็นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกด้านนะคะ นี่ค่ะ เปิดสลับกันได้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมันจะสามารถ เขาเรียกว่าล็อกฝาตรงนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราไม่ใช้งานนะคะ เราล็อกตรงนี้ไว้เพื่อที่จะให้เขาระบายอากาศได้ค่ะ มันจะได้ไม่อับเวลาที่เราไม่เปิดใช้งานค่ะ สำหรับซีรีส์นี้นะคะจะเป็น CR Series ค่ะ และรุ่นที่โชว์อยู่ตอนนี้จะเป็น CR 65 ค่ะ ความจุจะอยู่ที่ 65 ลิตรค่ะ สำหรับตู้เย็นรุ่นนี้นะคะ ที่เปิดเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเปิดดูข้างในกันเลยค่ะ เช่นกันนะคะตู้เย็นตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตู้เย็นบ้านที่เราใช้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นฟรีซเป็นแช่เย็นค่ะ แบ่งโซนคล้ายๆตู้เย็นบ้านเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะแบรนด์ Alpicool เขายังมีกระเป๋าเก็บความเย็นเลยค่ะ จะประสิทธิภาพเขาจะคล้ายๆกระติกเก็บความเย็น แต่ว่าเขาจะมีน้ำหนักที่เบากว่า จะเก็บความเย็นได้ประมาณนะคะ 72 ชั่วโมงค่ะ น้ำแข็งก็จะค่อยๆละลายลงไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ สำหรับตัวแรกตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ 15 ลิตรนะคะ ก็จะมีที่สะพายให้ข้างๆตรงนี้เหมือนกันนะคะ 12 ลิตรถัดมานะคะก็จะเป็น 12 ลิตรค่ะ 12 ลิตรนะคะก็จะมีที่จับตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ จะมีสายให้เหมือนกันค่ะ สายเขาจะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นเลยค่ะ แล้วก็จะมาเสียบกับที่ห้อยกับที่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็น 8 ลิตรค่ะ ตัวนี้นะคะมีความพิเศษใช้กับจักรยานได้ค่ะ ก็ด้านหลังเขาจะเป็นที่ล็อกกับข้างหน้าของจักรยานนะคะ
หลังจากที่ดูมาแล้วหลายๆซีรีส์นะครับผมติดใจเจ้านี่ครับ ขนาด 20 ลิตรนะครับ
ใช่ค่ะ รุ่น C20
อันนี้ สำหรับเหมาะสำหรับพอดีเราผมใช้รถไฟฟ้าเนาะ BYD มันก็ไม่มีที่มากนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เลยเหมาะทีนี้ผมอยากเห็นเลยว่าข้างในเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะ แกะสินค้าให้ดูใช่ค่ะ
unbox ให้ดูเลยนะครับ
โทษนะคะ
อ๋อเปิดออกมาก็จะเจอ แหมรุ่นนี้เหมาะทีเดียว รุ่นนี้มีอะไรจะแนะนำบ้างครับ
ค่ะรุ่น C20 นี้นะคะก็จะมีสายไฟให้2สายค่ะก็จะเป็นสายจากไฟบ้านแล้วก็ไฟรถค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูเลย ค่ะ
อืม อ๋อนี่เขาจะให้
นี่จะเป็น ใช่ค่ะจะเป็นกล่องใช่ค่ะกล่องสายชาร์จเขาเลยค่ะ
สายไฟมาเลยใช่ไหมครับ อ๋อ โอเค ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟ
ไฟรถค่ะเสียบช่องใช่ไฟ
DC
DC ค่ะ
สามารถจะเสียบใช้กับ
ไฟใช่ใช่ค่ะใช่
ช่องจุดบุหรี่ได้เลยใช่ไหมครับ ส่วนนี้เป็น AC ก็จะมีอะแดปเตอร์นอก
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ดีอย่างนะครับ เวลาถ้าเกิดเสียหายขึ้นมาก็สามารถซื้อเปลี่ยนเฉพาะอะแดปเตอร์ได้นะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคแล้วตัวนี้นี่ใส่น้ำได้กี่ขวดครับ
ถ้าใส่น้ำไซส์นี้นะคะก็ได้ประมาณนะคะ15ขวดค่ะอันนี้จะวางแนวตั้งอย่างนี้ได้เลย ค่ะประมาณ15ขวดค่ะ
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของเป็นไม่ได้ซีลใช่ไหมครับ เป็นพลาสติกธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นเหมือนผนังพลาสติกที่เหมือนตู้เย็นบ้านเราเลยค่ะ
โอเค อืม
จะสามารถวางแนวตั้งได้หรือแนวนอนก็ได้
อ๋อ มีจุดเด่นคือสามารถวางแนวตั้งได้แนวนอนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปิดได้เลย เยี่ยมเลย เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำการต่อให้เห็นกันเลยครับ
อันนี้จะเป็นสายไฟDC นะคะก็คือจะเสียบเหมือนเป็นช่องจุดบุหรี่บนรถยนต์เราได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่เราก็จะทำการเสียบในส่วนของ
ใช่ค่ะเสียบ ลงไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ใช้
ใช่ค่ะแล้วก็
ที่จุดบุหรี่
ใช่ค่ะ ค่ะเราจะมากดเปิดเครื่องที่ตรงนี้กันนะคะ ค่ะ
อืม ครับ
แล้วตู้เย็นนะคะจะโชว์อุณหภูมิปัจจุบันของตัวเครื่องนะคะก็คือที่ 26 องศาค่ะ แล้วเราอยากรู้ว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะคะเราสามารถกดปุ่มบวก1ครั้งหรือลบ1ครั้งได้ค่ะเขาก็จะโชว์อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็คือลบ20 องศา แล้วถ้าหยุดกระพริบปุ๊บมันจะกลับมาอุณหภูมิปัจจุบันของตัวเครื่องค่ะ
เครื่องนี้สามารถตั้งสูงสุดต่ำสุดได้เท่าไหร่ครับ
สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 20 ถึงลบ20 องศาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองกดตั้งให้ดูนะคะคือตอนนี้มันลบ20ใช่ไหมคะเราจะปรับมาสักลบ15แล้วก็กดบวกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอให้เขาหยุดกระพริบค่ะมันก็จะกลับมาที่อุณหภูมิปัจจุบันของตัวเครื่องที่เครื่องทำอยู่ แล้วก็นอกจากนี้นะคะตู้เย็นจะมีโหมด Eco กับโหมด Max Eco นี่หมายถึงว่าโหมดประหยัดพลังงานค่ะก็คือจะประหยัดพลังงานแต่ว่าการทำความเย็นก็จะช้าหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับการใช้กับพวก power station ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Max เราใช้กับไฟบ้านไฟรถเงี้ยก็คือใช้ได้ปกติเลยตู้เย็นก็จะทำความเย็นได้เร็วหน่อยค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเราจะตั้งเป็นโหมด Eco ตั้งไงครับ
เราต้องกดปุ่มตั้งค่าตรงนี้1ครั้งคำว่า Max จะกระพริบนะคะแล้วก็กดอีก1ครั้งจะสลับไป Eco ค่ะจะกดกลับมาแล้วก็กดสลับไปสลับมาตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อหมายความถ้าใช้ อย่าง AC ที่บ้านเราเนาะก็สามารถใช้
ค่ะ
Max ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใช้กับ Power Station นี่ก็ใช้
โหมด Eco ได้เลย จะได้ประหยัดพลังงานของแหล่งจ่ายไฟด้วยค่ะ
โคได้เลย อ๋อแล้วเขาก็จะเหมือนค่อยๆ slow ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าประสิทธิภาพในการทำความเย็นก็เหมือนกัน เพียงแค่ว่าอาจจะช้าหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ มันจะมีในเรื่องของกระแสไฟที่เข้าตัวเครื่องด้วยนะคะ เราจะเห็นตัวอักษรที่ตัว H ตรงนี้นะคะ มันเปรียบเสมือน High แล้วก็จะมีโหมด Medium โหมด Low โหมด High Medium Low เนี่ย คือถ้าเราใช้จากไฟบ้านนะคะ เราจะสามารถใช้ทั้ง High Medium Low ได้เลยแต่ถ้านำไปใช้กับไฟรถนะคะเราจะแนะนำปรับเป็น
อืม
Medium และก็ถ้าเกิดว่าใช้กับ power station แบบนี้เราจะแนะนำให้ใช้โหมด low low นี่หมายถึงว่าเราสามารถใช้ไฟจากแหล่งจ่ายไฟได้จนพลังงานเขาหมด
อืม
แบบนี้ค่ะ แล้วหนูจะปรับให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือกดปุ่มตั้งค่าตรงนี้ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้จนกว่าตัวอักษรตัว H ตรงนี้จะกระพริบค่ะ พอกระพริบแล้วเราก็กดสลับนี่ค่ะ
อื ม
อยากให้มันอยู่ที่โหมดไหน สมมุติเราจะเอาไว้โหมด L แล้วก็
อืม
ปล่อยปุ่มตั้งค่าแล้วก็ให้เขาหยุดกระพริบ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้ AC นะครับไฟบ้านว่าใช้ยังไงเชิญครับ
ค่ะ
แต่แค่ถอดได้เลย
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่าตู้เย็นพกพานี่มีประโยชน์ยังไงนะครับแล้วก็สามารถใส่ความจุได้มากมายทีเดียวทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจนี่จะติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจนะคะ ที่จะสั่งซื้อสินค้าสามารถเข้าไปที่ www.moreenergy ได้เลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์มาหรือว่าดูสินค้าผ่าน Shopee Lazada หรือเพจ Facebook ได้เลยค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมทางช่องเรานี่มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมครับ
ค่ะ แน่นอนว่าเราจะมีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่อง Singha Channel นะคะ คือจะได้รับส่วนลด 10-15% ของราคาสินค้าเลยค่ะ เพียงแค่แจ้งว่าดูมาจากช่องทาง singha Channel ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเราสองคนจะได้ตอบนะครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ